สวัสดีค่ะ ครูแตงโมนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโรคโควิด-19 นะคะทำให้เราไม่ได้เจอกันเนาะ อีกทั้งช่วงนี้สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ครูโมก็เป็นห่วงจึงอยากจะฝากสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในช่วงนี้ก็คือการล้างมือที่ถูกวิธีค่ะ ซึ่งการล้างมือที่ถูกวิธีมีประโยชน์ก็คือช่วยป้องกันเชื้อโรค ป้องกันทั้งโรคติดต่อที่มาจากไวรัสและแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายให้เราไม่สบายได้นะคะ ค่ะ การล้างมือในแต่ละครั้งนะคะ เราควรใช้เวลาอย่างน้อย 20 วินาทีค่ะ หรือร้องเพลง Happy Birthday หรือร้องเพลงช้างไปด้วย 2 รอบ เช่นเดียวกับเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่จะต้องมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์70%นะคะ จากนั้นถูฝ่ามือและหลังมือ อย่างน้อยก็ 20 วินาทีเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่พร้อมแล้วนะคะ ครูโมจะขอเชิญ คุณพ่อคุณแม่มาออกทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมกับครูโมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี
ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย
ล้างมือบ่อยๆนะคะ